สวัสดีค่ะ สนามศุภชุดกีฬานะคะ เสื้อตกปลา Poolsport ค่ะ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับสีสันนะคะ สวยมาก สีสวยมากนะคะ เห็นสีสันปุ๊บรู้เลยว่าต้องเป็นเสื้อมาจากประเทศเกาหลีแน่นอนนะคะ เป็นสีที่นิยมที่สุดนะคะ ที่ลูกค้าสั่งบ่อยมาก ก็คือจะเป็นโทนสีแดงดำนะคะ เพราะว่าสีเขาสดแล้วก็สวยจริงๆ นอกเหนือจากนั้นนะคะ ให้ไปดูที่กราฟิกงานเสื้อแล้วก็งานเย็บนะคะ เดี๋ยวเราจะซูมให้ดูกันใกล้ๆเลยค่ะ ว่างานเสื้อสวยขนาดไหนนะคะเพราะแค่เห็นในจอตอนนี้นะคะ ก็คือสวยสวยทะลุจอเลย <laughs> สวยจริงจะบอกว่าสวยจริงนะคะ ที่เห็นตอนนี้นะคะ เออจริงๆเนี่ยตรงช่วงบริเวณคอนะคะ ช่วงนี้นะคะ ช่วงคอ เขาจะมีการเล่นเรื่องของลายลายเกล็ดปลาด้วย แต่ถ้ามองไกลๆอาจจะเห็นไม่ชัด แต่ถ้าสมมติว่ายืนใกล้ๆกันเนี่ยจะเห็นชัดหน่อยว่าจะเป็นลายลายลายนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูงานเสื้อสวยๆกันใกล้ๆกันนะคะ เริ่มจากที่ตำแหน่งคอเสื้อนะคะ คอเสื้อจะเป็นสีดำนะคะ เสื้อเป็นโทนแดงดำ แต่คอเสื้อเล่นเป็นสีดำเพื่อตัดกับสีแดงตรงนี้สวยมากนะคะ แล้วก็ไล่ลงมาก็จะเป็นโลโก้ของประเทศ เอ่อ เรียกว่าเป็นธงชาตินะคะ ธงชาติของประเทศเกาหลี แล้วก็ธงชาติไทยด้วย แล้วก็จะมีสปอนเซอร์ใส่ที่ลำตัวนะคะ ลงมาเลยก็คือจะเป็นภาพกราฟิกตัวใหญ่ๆเต็มๆหน้าอกเลย เต็มลำตัวเลยนะคะ ก็คือกราฟิกภาพปลานั่นเองค่ะเดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะคะ อันนี้คือใกล้มาก ทุกตัวนะคะ กราฟิกจะสวยคมและก็ชัดแบบนี้เลยนี่นะคะ ให้ดูมิติงานไล่สีงานพิมพ์นะคะ จะเป็นงานพิมพ์ลายที่จะเรียบแล้วก็เรียบแล้วก็ละเอียดมาก พิมพ์ไปกับเนื้อผ้านะคะ เพราะฉะนั้นกราฟิกที่ลูกค้าได้ไปอะค่ะ เนี่ยค่ะ คมมากชัดมากนะคะ แต่ให้ดูตรงนี้นะคะ ให้ดูตัวนี้ ตัวนี้ก็อาจจะเห็นชัดมากขึ้นนะคะ ตัวนี้เห็นชัดมากขึ้นเพราะว่าเราไม่ได้พับตัวเสื้อก็จะเห็นเลยว่ามีปลา หนึ่ง สอง สาม สี่ตัวนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นถึงชายเสื้อด้านล่าง นี่คือด้านหน้าของตัวเสื้อนะคะ เพราะว่าแค่ด้านหน้าค่ะ ภาพปลาของลูกค้าก็คือเต็มตัวเลย เนี่ยค่ะ ยาวมาถึงล่างสุด ยาวมาถึงชายเสื้อตรงนี้เลยนะคะ ก็คือเห็นเลยว่างานสวยคมแล้วก็ชัดมากนะคะ ภาพปลาชัดมากๆค่ะ สำหรับใครที่ชอบกราฟิกสวยๆแบบนี้นะคะ มิติมีการไล่โทนสี มีการเล่นแสงเล่นสีเล่นเงาที่ตัวปลานะคะ ก็สามารถสั่งได้นะคะ ยินดีมากๆเลย แล้วก็ใครที่ชอบไอเดียงานเสื้อนะคะ เสื้อตกปลาเสื้อแบบต่างประเทศต่างๆนะคะ ก็ลองมาดูไอเดียของคลิปนี้ได้นะคะ เพราะว่าเป็นงานเสื้อที่ไม่ซ้ำใครเลยนะคะ ที่เมื่อกี้แอดมินบอกเบื้องต้นนะคะว่าบริเวณตรงคอตรงนี้นะคะ จะเห็นหรือเปล่าไม่แน่ใจเนี่ยค่ะ เพราะว่าพอเราถ่ายสว่างอะค่ะ เอ่อ ภาพอาจจะเห็นไม่ชัด เนี่ยนะคะ ที่เป็นลายลายลอยลอยบริเวณนี้นะคะ อันเนี้ยงานจริงคือเป็นลายเหมือนลายเกล็ดปลานะคะ อันนี้คือลูกเล่น ลูกเล่นของงานเสื้อเพิ่มมากขึ้นนะคะ ด้านหลังก็มีเหมือนกันเนี่ยค่ะ ก็จะมองเห็นเป็นรอยเกล็ดปลานะคะ อันนี้คือมิติของงานเสื้อที่เพิ่มเข้ามานะคะ ก็จะทำให้เสื้อดูมีมิติมากขึ้นนะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือตะเข็บงานเย็บตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ตะเข็บงานเย็บนะคะ เสื้อทุกตัวของ Poolsport นะคะ งานเย็บจะเป็นงานเย็บคุณภาพจะเป็นตะเข็บแบบสองชั้นแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าที่ได้ไปลองแอบแอบดูเสื้อตกปลาของของเก่าก็ได้นะคะ หรือของที่ที่มีอยู่แล้วว่าตะเข็บงานเสื้องานเย็บเป็นแบบนี้หรือเปล่า เพราะทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ ให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ ตะเข็บด้านหลังของเราก็จะเป็นตะเข็บตะเข็บแบบสองชั้นเหมือนกันตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เป็นตะเข็บสองชั้นก็จะทำให้งานเสื้อนะคะ เอ่อ ไม่ต้อง ไม่ต้องกังวลเรื่อง เอ๊ะ เสื้อจะปริไหม จะขาดง่ายไหม ไม่ต้องกังวล อันนี้คืองานคุณภาพจริงๆ เกรดส่งออกจะต้องเย็บแบบนี้ด้วยนะคะ ก็ ก็สวยมากๆ แล้วก็งานออกแบบดี ดีไซน์สวยมากนะคะ นอกจากด้านหน้า นี่คือด้านหน้า ให้ดูด้านหน้าอีกรอบนะคะ อันนี้ตัวนี้คือรูดซิปลงมานะคะ ส่วนตัวนี้ไม่ได้รูดซิปนะคะ ก็ใส่ได้แล้วแต่ลูกค้าชอบเลยค่ะ อยากใส่แบบรูดซิปเท่ๆ หรือว่าจะเปิดซิปลงมาก็ได้นะคะ อันนี้คือให้เห็นงานเสื้อแบบเต็มตัวนะคะ งานจริงสวยมากนะคะ เพราะว่าสวยคมแล้วก็ชัดทั้งตัวเลย และด้านหน้านะคะ ตรงบริเวณแขนเสื้อก็จะมี ข้อความ ไม่แน่ใจเดี๋ยวอ่านผิด น่าจะเป็นชื่อทีมของพี่เขา น่าจะชื่อแทยังหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวอ่านผิดทายังแทยังอะไรแบบนี้นะคะ ก็ ก็ไว้ได้งานเสื้อแล้วยังไงก็ฝากถ่ายภาพถ่ายคลิปกลับมาฝากคนไทยบ้างนะคะ เพราะว่าเสื้อเซตนี้ล็อตนี้นะคะ จะส่งไปที่ประเทศเกาหลีลูกค้าส่งที่อยู่มาแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเช็คค่าจัดส่งที่ อี เอ็ม เอส นะคะ ไปรษณีย์ไทยว่าค่าส่งเท่าไหร่แล้วก็ให้ลูกค้าโอนเงินมาให้ เสร็จปุ๊บเราก็จะจัดส่งให้เลยนะคะ ก็จะเป็นมาตรฐานของร้านก็คือขอเก็บค่าค่าจัดส่งก่อน เพราะว่าพอส่งไปต่างประเทศอะค่ะ ค่าส่งเขาจะแพงกว่าส่งในไทยค่อนข้างเยอะเลย น่าจะพันกว่าถึง สองพัน อะไรแบบนี้นะคะ ส่วนด้านหลังตัวเสื้อนะคะ มาดูกันต่อ ด้านหลังก็จะมีข้อความนะคะ ชื่อทีม แล้วก็มีรูปปลา เอ่อ อันนี้ปลา ปลาชะโด ปลาชะโดนั่นเองค่ะ ก็สวยคมชัดเช่นกันนะคะ สำหรับใครที่ชอบไอเดียงานเสื้อตกปลาที่เป็นโทนสีแดงดำลองดูไอเดียตัวนี้ได้นะคะ สวยมากๆเลยก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณพี่ๆทีมงาน เอ่อ คนไทยที่อยู่ในประเทศเกาหลีนะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆเกาหลีทุกท่านนะคะ ที่ให้โอกาสสั่งเสื้อกับร้าน Poolsport เรานะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ